จับจิ้มเข้าไปนะครับผมจึกละ สองพัน นะฮะ เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอจาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมาแนะนำวิธีการเก็บเลเวล Soul Linker แบบไม่ยากกันนะครับผมบอกเลยว่าง่ายหน่อย แต่ว่าอาจจะเสียตังค์เล็กน้อยนะฮะสำหรับใครที่เข้าดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับการเก็บเวล Soul Linker นะครับผมหลักๆเนี่ย Soul Linker เป็นสายเวทนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราเล่นเวทไปเลยเนี่ยก็เอาตรงก็ลำบากนิดหน่อยนะครับเพราะว่าด้วยความที่เวทเลเวลน้อยเนี่ยมันยังไม่ค่อยแรงมากนะครับก็อาจจะต้องแบบวิ่งจุกวิ่งจุกนะครับผมแต่ว่าด้วยตัวที่ Soul Linker เนี่ยมันมีไอเทมพิเศษชิ้นหนึ่งนะครับผมที่สามารถใช้ได้นะครับนั่นก็คือ Dagger of Counter นั่นเองนะครับผมซึ่งความสามารถของมันก็คือเพิ่มอัตรา Critical เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ซึ่งอันนี้ครับผมใส่เข้าไปนี่เห็นปะจาก สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยขึ้นมาเป็น เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือเพิ่มขึ้นมาเยอะมากนะครับผมและเราสามารถใช้มีดนี้เก็บเลเวลได้เลยนะครับผมถามว่าทำไมถึงเก็บได้นะครับผมดูก่อน damage นะผม ตีทีละพันสองนะครับผมเบิ้ลทีละ สองพันสี่ร้อย นะครับแล้วก็อันนี้นะครับยังไม่ได้กดเคลือบธาตุด้วยนะครับเราสามารถใช้ skill Seven Wind เคลือบธาตุได้ซึ่ง เอ่อเลเวลสี่เนี่ยจะเคลือบธาตุไฟให้อาวุธเรานะครับผมแบบนี้นะฮะ จับ จิ้มเข้าไปนะครับผมจึกละ สองพัน นะฮะอ่าก็อันนี้แหละครับเป็นวิธีการเก็บเวลที่ค่อนข้างง่ายแล้วล่ะนะครับผมสำหรับคนที่มีงบซื้อมีดนะครับผมแล้วถามว่าเอ้ยทำไม strength หนึ่งแต่ทำไมมันตีถึง สองพัน นะครับผมความลับของมันก็คือ skill ที่ชื่อว่า power นั่นเองนะครับผม power เนี่ยจะเพิ่มพลังตามจำนวนคนในตี้นะครับผมซึ่งตี้ตอนนี้มีอยู่เก้าคนนะครับผมก็เพิ่มไปเลยครับผมจากที่เราตีไม่กี่ร้อยนะครับผมก็จะตีขึ้นมาเป็นหลักพันนะครับผม นี่ฮะขึ้นเยอะมากนะครับผมอันนี้แหละทำให้เราสามารถเก็บเวลได้นะครับผมแต่ว่าจะสังเกตว่าเอ้ยเลือดมันค่อนข้างลดหน่อยเพราะว่าเรา AGI หนึ่ง strength หนึ่งนะครับผม VIT สามสิบ คือยังไงเราโดนแทบตีแทบทุกดอกอยู่แล้วนะครับผมแต่ไม่ต้องห่วงครับผมเราเป็น Soul Linker เรามี skill ชื่อว่าคาฮิอยู่นะครับผม skill นี้นะครับมันจะมีหลายเลเวลแต่แนะนำว่าเอาสักเลเวลสองหรือเลเวลสามก็พอแล้วนะครับผมใช้ใส่ตัวเองเข้าไปนะครับผมโดย เอช พี ที่ใช้เนี่ยก็มีตั้งแต่ ห้าถึงสามสิบห้า หน่วยนะครับก็คือมันมีเจ็ดเลเวลอะถ้าผมใช้เลเวลสองก็คือจ่าย เอช พี ทีละสิบหน่วยนะครับผมแต่ว่าได้เลือดคืนมาดอกละสี่ร้อยนะครับอย่างเช่นแบบนี้นะฮะ เห็นปะ โดนกัดเจ็ดร้อยนะครับผมแต่ว่าเราได้เลือดคืนมาทีละสี่ร้อยนะครับผมแบบนี้นะฮะก็เลือกเอาตามที่เลเวลที่เราจ่าย เอช พี ไหวนะครับแต่ว่าเราอัพ INT เยอะมากนะผมตัวนี้อย่างผมเนี่ย INT เก้าสิบเก้านะครับผม INT เก้าสิบเก้าเนี่ย เอช พี เนี่ยมีเป็นพันนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถอ่าจ่ายเพิ่มได้สมมติอ่ะเลเวลสองอาจจะน้อยไปเลเวลสามแล้วกันนะครับ จริงๆ skill ไม่ต้องอัพเยอะนะเราใช้แค่ไม่กี่เลเวลแค่นั้นเองนะครับผมอัพไว้แค่เป็นแบบพอใช้งานช่วงแรกเฉยๆนะฮะ เห็นปะ เนี่ยทุกครั้งที่เราโดนตีนะครับผมเราจะจ่าย เอช พี กลับมาเป็นเลือดนะครับผมแบบนี้นะฮะคือถ้าคุณไปใส่เรดงเรดิกซะหน่อยนะมันจะตีเบากว่านี้นะครับโดนตีเบากว่านี้แล้วเราจะสบายขึ้นเองนะฮะอ่าแล้วพอเรามีการทดแทน เอช พี ด้วย เอช พี แบบนี้นะครับผมเราก็จะสามารถเก็บเวลได้ง่ายขึ้นนะครับผมไม่ต้องกลัวว่าจะโดนตีนะครับผมซึ่งการโดนตีเนี่ยบอกได้เลยว่ามันนับหมดนะไม่ว่าจะตีมิดตีไม่มิดนะครับผมคือศัตรูตีเรามามันเด้งเลือดหมดเลยนะครับผมดังนั้นเนี่ยขอแค่เรา เอช พี มีอยู่นะครับผมและ skill buff ยังมีอยู่นะครับมันก็จะ regen เลือดกลับมาให้เราได้ไม่หยุดไม่หย่อนนั่นเองนะครับแล้วพอมันเป็นสาย INT ปุ๊บ เอช พี มันแทบจะเรียกว่า unlimit อะนะครับผมจ่ายทีละแบบสิบห้าหน่วยอย่างเงี้ยโอ้โหมอนจะลุมตีเราสักเท่าไหร่เชียวนะครับผมดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่า อมตะนะครับผมถ้าคุณไม่โดนแบบปุ๊กเดียว skill สี่พัน อย่างเงี้ยมันก็คงไม่ตายหรอกนะฮะดังนั้นเนี่ยการใช้เนี่ยสูตรเนี้ยก็ค่อนข้างเก็บเรื่องสบายเห็นปะ เนี่ยถ้ามันยังจึ๊ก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 ทีละหกร้อยอยู่เนี่ยนะครับผมเราก็สามารถรี เอช พี คืนมาได้เรื่อยๆนะฮะติดสตรง stun ก็ไม่เป็นไรนะมันก็ยัง regen ให้อยู่นะครับผมขอแค่โดนตีอ่ะไม่ว่าจะตีมันตีเรามิดหรือไม่มิดก็ตามอ่ะขึ้นหมดนะครับผมซึ่งวิธีทั้งหมดนี้นะผมก็เป็นการเก็บเลเวล Soul Linker แบบง่ายๆนะครับหลักๆก็คือคุณมี Dagger Counter นะครับผมจริงๆ off อะไรก็ได้นะใส่ตัว buff regen เอช พี เข้าไปนะครับผมสักเลเวลสองเลเวลสามนะครับผมแล้วก็กดกดเซเว่นวินตามธาตุที่เราจะต้องตีนะครับแล้วก็มี skill power นะครับที่เพิ่มพลังโจมตีของเราเนี่ยแค่นี้เราก็จะเก็บเลเวลได้เดือนเก้าสิบเก้าแล้วนะครับผมเห็นไหมครับวิธีการเก็บเวลของ Soul Linker มันง่ายมากนะครับผมแม้ว่า status เราจะไม่เอื้ออำนวยนะครับคือ status เนี่ยไปสายเวทเต็มตัวได้เลยนะครับผมแล้วใช้วิธีนี้เก็บเวลเอานะครับผมอ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ